สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมนายตั้งใจครับพี่น้อง พาพี่น้องมายามตงครับ มายามตง พอดีฝนตกครับ ก็เลยมายามตงครับ ผมใส่ตงปลาไว้ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งครับว่ามันมีปลาหยังครับ เห็นปลาโดดอยู่ครับ อุ้ย พี่น้อง มีแต่ปลาลูกคอกครับพี่น้อง จังไดครับ เดี๋ยวเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมมาคนเดียว ผมบ่ได้ถือกล้อง เดี๋ยวผมเอาใส่ถุงแยงก่อนครับ ใส่ถุงแยง เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง ยามเอาใส่ถุงแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง พอดีผมมาคนเดียวนะครับเนาะ เบิ่งครับ เบิ่ง ผมเอาให้เบิ่ง ขออภัยครับ เบิ่งครับ นี่ เนี่ย โอ้ย ผมคือบ่เห็นเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวผมแหย่เข้าไปข้างในเบิ่งครับพี่น้อง อุ้ย มีแต่ปลาลูกคอกอ้อยต้อยครับพี่น้อง บ่มีปลาอื่นเลยครับ เดี๋ยว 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 ฟ้าวครับพี่น้อง ฟ้าว โอเคครับ คลิปนี้คลิปสั้นๆ ครับพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนายตั้งใจนำเด้อครับเด้อ พอดีผมต้องฟ้าวเอาปลาลูกคอกเทื่อน้าเพิ่นอยากปล่อยนะครับเนาะ โอ้ ปลาแล่นหลายครับ ปลากำลังลงพี่น้อง สิได้ยามเบิดคืนนะครับเนี่ย เอานี่ <coughs> พอดีฝนก็กำลังตกครับ <coughs> โอเคครับพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ สำหรับวันนี้ผมนายตั้งใจลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ